วิธีถอดตู้แอร์นะครับของ วีโก้ หลังจากที่เรา <coughs> ถอดคอนโซลเอาตู้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้นะครับหนึ่งตัว เป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับหัวเกลียวแฉก นี่รอบๆนะครับ หาดูเอาแกะเนี่ยนะครับ ไล่ดูอ้อมรอบๆตู้นะครับ มีตัวนี้ ก็รอบนี้เลยนะครับ วิธีเอาตู้ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนตู้นะครับ มันจะเป็นประกับ ดูให้ทั่วก่อน อ่ามาดูหมดไหมดูก่อนอ่าถ้าหมดมันก็จะออกมาเลยนะครับ เพียงแค่มันล็อก หนีบไว้เฉยๆอ่าตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ดูให้ดีนะครับอย่าเพิ่งไปง้างไปง้างเดี๋ยวมีโอกาสหัก มันออกมันจะแตกไปเลยนะดูให้ดีก่อน อ่าต้องทวนดูให้ดีนะครับ รอบๆเลย อันนี้มีหนึ่งตัว อ่าเด้งออกมาแล้ว นะครับ หมดหรือยัง ตรงนี้ แล้ว มันจะเป็นประกับรัด ครับ อ่าน็อตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องใช้สองมือไอตัว blower นี่ก็ต้องถอดออกมานะครับเดี๋ยวเอามาเป่าทำความสะอาด ฉีดล้างนะครับเพราะว่าตู้ไม่เคยล้างเลย เดี๋ยวผมจะยกออกทั้งชุดก่อนนะครับ นี่เอา blower ออก สามตัวเป็นน็อต ไขควงแบน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า blower สกปรกไหม ครับ อ่าออกมาก็มีฝุ่นนะครับต้องล้าง ทำความสะอาดเพราะว่า ดู ฟิลเตอร์ก็เป็นฝุ่นนะครับ ฝุ่นจริงๆแล้วน่าต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เราเปลี่ยนตู้แล้วก็เปลี่ยนทิ้งเลย แต่ตัวนี้รายการตัวนี้ยังไม่ได้แจ้งเจ้าของเขาแจ้งแค่รายการเปลี่ยนตู้ เดี๋ยว จะดึงออกนะครับ ไล่ดูตัวที่มันล็อกนะครับเนี่ย ตัว บังคับล็อกไว้อยู่ตัวล็อกนะครับง้างออกนิดนึงค่อยๆขยับทีละมุม อย่างนี้นะครับก็จะออกมาเลย ก็เปิดออกมาอย่างนี้เลย เดี๋ยววางไว้ก่อน นะครับอันนี้มีคราบน้ำยานะครับนี่พอเช็คอัดรั่วแล้วนะครับอ่าไม่ใช่คราบน้ำยาคราบน้ำมันกับน้ำยานั่นแหละครับ ดูสภาพตู้ มันรั่วนะครับตัวนี้เสียงดังแรงมากอัดแรงดันเข้าไปดูนะครับ ตู้รั่วนะครับ รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอัดเสียงดังมากเลยคราบน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้ออะไรก่อนตอนนี้ ก็วิธีถอด ตู้ออกมาประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหัว thermo thermistor รับสัญญาณอุณหภูมิ ที่ถอดตู้แอร์วีโก้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ทำบ่อยๆก็จะชำนาญเองนะครับสำหรับมือใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วย เดี๋ยวตอนประกอบ ให้ดูใน part ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสามนาทีกว่าประมาณนี้นะครับวิธีถอดว่าว่าเรารื้อจากรถออกมาแล้วมันจะไปเสียเวลาตรงออกมาจากรถนะครับ ครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้